สวัสดีมิตรรักแฟนบลีชทุกท่านนะครับผมวันนี้นะก็มาถึงคิวของตัวละครหอเต่าดำที่ควรจะมีติด ไอ ดี นะซึ่งจะรวมกับตัวละครใหม่อย่างเบียคุยะฮาโลวีนไปด้วยเลยนะก็ ถือว่าค่อนข้างผิดคาดนะตอนแรกนึกว่าแต่แบบเบียคุยะเนี่ยจะมาในทางด้านของสายมังกรสายหงส์เอ้ยสายมังกรสายเสือสายหงส์อะไรพวกนี้นะเพราะส่วนมากแล้วเบียคุยะเนี่ยเราจะเห็นแบบในมาดของการแบบสายพวกสาย damage อะไรซะมากกว่านะแต่รอบนี้มาเป็นทางด้านของสายแท้งนะก็ถือว่า ผิดคาดนิดนึงแต่ว่ามันเดี๋ยวเราจะมาดู skill กันด้วยนะว่ามันสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่านะโอเคเริ่มจากตัวแรกเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนไปบอกว่าตัวไหนก่อนเนี่ยเดี๋ยวมารีวิวเป็นทางด้านของเบียคุยะคร่าวๆก่อนนะซึ่งเซิร์ฟเราเนี่ยวันนี้มันวันที่ยี่สิบแปดที่เขาอัพเข้ามาซึ่งตัวกิจกรรมเนี่ยเข้ามาพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเก้าซึ่งพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะทำการสุ่มอีเวนต์อ่าของเบียคุยะเลยแล้วกันนะโอเคแต่ว่าจะรีวิวตอนไหนนี่ยังไม่รู้นะ เพราะว่าตอนนี้คือของอัพอ่า ยังทำไม่สุดเอาจริงๆตั้งแต่เฮียรินมารู้ละก็ยังทำแบบไม่ได้สุดแบบขนาดนั้นนะก็เพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอนิดนึงแล้วกันนะโอเคมา เบียคุยะนะเป็นตัวละครสายเต่าอ่าความชำนาญเป็นแท้ง ลดฮิลฟื้นฟู เอช พี ตัวเองนะมา skill แรกสะบั้นงามสง่าสร้างความเสียหายใส่ศัตรูเดี่ยวมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มเลือดไหลให้เป้าหมายหนึ่งชั้นต่อเนื่องหนึ่งรอบหากเป้าหมายโจมตีมีเอฟเฟกต์เลือดไหลติดตัวอยู่เบียคุยะจะฟื้นฟู เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ที่สูญเสียไปก็คือ skill แรกเนี่ยก็เหมาะกับตัวละครสายเต่าอยู่แล้วก็คือยิ่งเลือดเยอะยิ่ง heal แรงนะแต่ว่าเนื่องจากตัวละครมันเป็นตัวละครสายเนี่ย เป็นเต่าแล้วก็เป็นตัวละครสายป้องกันผมว่ามันอาจจะเล่นสายสายบล็อกได้ก็ดีอีกระดับหนึ่งเหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงแล้วกัน ต่อไปจะเป็น ulti งานเลี้ยงอลังการสร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมดแล้วก็เพิ่มตาโลหิตใส่เป้าหมายต่อเนื่องสองรอบหลังปลุกตื่นอาวุธเบียคุยะฟื้นฟู เอช พี บางส่วนที่เสียไปโดยดูว่าเป้าหมายโจมตีติดเลือดไหลหรือไม่ก็คือถ้าสมมติศัตรูติดเลือดไหลอ่ะมันจะได้ เอช พี ที่อ่ามันจะฟื้นฟู เอช พี ประมาณนั้นถ้าเวลา ulti ไปแล้วศัตรูไม่ติดเลือดไหลก็ไม่ได้ เอช พี ประมาณนั้นและซึ่ง ulti มันเนี่ยมันไม่ได้บอกเพิ่มเลือดไหลใส่ศัตรูด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้วมันอาจจะเล่น อ่าเล่นเล่นเพียวๆเนี่ยค่อนข้างยากอาจจะต้องเล่นคู่กับเนลมาที่มาถึงปุ๊บสารเลือดไหลใส่คู่ต่อสู้เลยอะไรประมาณนั้นนะ อ่าแล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์ลดอัตราถูก heal ในเอ่อตาโลหิตโอเคมาตาโลหิตอัตราถูก heal ลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัด heal สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าปลุกตื่นไม่แน่ใจว่าจะเยอะกว่านี้หรือเปล่านะขณะถูกโจมตีจะได้รับ damage เอ่อขณะถูกโจมตีจะได้รับ damage ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของเบียคุยะ อ๋อ เอ่อเวลาเบียคุยะตีเสร็จใช่ไหมตัด heal สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ศัตรู เวลาศัตรูโดนตีอย่างเงี้ยจะโดน damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ของเบียคุยะน่าจะน่าจะประมาณนั้น เอ่อไหนนะมีเอฟเฟกต์ พลังสูงสุดของเบียคุยะ เอฟเฟกต์ของตาโลหิตถูกลบล้างได้ และไม่มีผลในจุดช่วยป้องกัน อ๋อ เป็น เป็น debuff ที่สามารถโดนล้างได้นะ แล้วก็อยู่ในจุดช่วยป้องกันไม่สามารถมีผลได้ นั่นก็คือต้องลงทีมหลักอย่างเดียวนะนี้ โอเค ถือว่าพอเข้าใจ มา ต่อไปจะเป็น passive นะ Noble ไม่แน่ใจมันแปลว่าอะไรนะ Noble Noble อ่า เบียคุยะอัตราลด damage เพิ่มขึ้น เลเวลแรกอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ อ่า เมื่อเบียคุยะ เดี๋ยวนะ เพิ่มขึ้น ทุกครั้งที่ศัตรูเรียกใช้เอฟเฟกต์ damage ของตาโลหิต damage ของเบียคุยะเพิ่มขึ้น อันเนี้ยน่าจะแปลว่า อ่า หลังจากเบียคุยะใช้ ulti เสร็จปุ๊บ หลังจากที่ศัตรูโดนตี เบียคุยะจะเพิ่ม damage ขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะอันนี้น่าจะเป็นประมาณนี้นะ เพิ่มอัตราฟื้นฟู fury สองเปอร์เซ็นต์ ซ้ำกันได้สูงสุด สิบ ครั้ง เท่ากับว่าอัตราฟื้นฟู fury เอ่อ max ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มได้สูงสุด max ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์นี้ไม่สามารถถูกลบล้างได้จนกว่าจะจบการต่อสู้ skill นี้ไม่มีผลใน อ่า ตำแหน่งช่วยเหลือ โอเค จากที่อ่าน skill คร่าวๆนะ มัน มันจะว่าเป็นตัวแท้งก็ไม่เชิงนะ ถ้าจะให้ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอดู stat เดี๋ยวขอดู stat ก่อนนะ อันนี้ แปดพันหกร้อย สองร้อย โอ้ หกร้อยยี่สิบ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเยอะกว่าโคกะแบบเยอะทุกอย่างเลย <laughs> เลือดเยอะกว่าเท่าตัว พลังโจมตีเยอะกว่าร้อยกว่า เกาะเยอะกว่าอีก ร้อยสามสิบ กว่า stat พื้นฐานเนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างสูง เดี๋ยวนะ ขอ ขอลองเปรียบเทียบกับตัวละครสายอื่นดูนะ
往生際の悪いやつ。
อ่า เดี๋ยวขอดูตัวละครสายอื่นก่อน ตัวอีเวนต์มาใหม่ๆเนี่ย ส่วนมาก stat มันค่อนข้างสูงนะ แปดพันหกร้อย สองร้อย ดูดิ อ่า ต้องหาสาย อ่า ลองเปรียบเทียบทุกตัวแล้วกัน แปดร้อย ไอ้ แปดพันหกร้อย สองร้อย อืม เนี่ย เหนือกว่าเซมบงหมดเลยทุกอย่าง อันนี้ก็เหนือกว่าหมดเลย อันนี้ก็เหนือกว่าหมดเลย What the fuck อันนี้สายป้องกันพลังโจมตีเหนือกว่ามุรามาสะที่เป็นสายโจมตี meta อีกนะ เอ่อ แปดพัน อืม ห้าร้อย ไอ้เหี้ย stat แม่งขี้โกงอ่ะ ผมว่าน่าจะพอๆกับตอนซุยฟงเข้าอ่ะ ผมไม่มี stat ซุยฟงตอนเริ่มต้นอ่ะ แต่ว่าจากที่ดูแล้วเนี่ย ผมว่า stat มันน่าจะพอๆกับซุยฟงเลย stat เยอะมากนะ เยอะ เยอะแบบเยอะกว่าตัว ยู อาร์ ปกติอ่ะ skill อาจจะไม่ได้เวอร์วังมากนะ แต่ว่า stat เนี่ยค่อนข้างเยอะ ผมว่ามันอาจจะเป็นตัวที่ เอช พี อาจจะเยอะที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะ เดี๋ยวต้องลองดูตอนอัพสุดอะไรพวกนี้ก่อนนะว่ามันจะ work ขนาดนั้นหรือเปล่านะ แต่ว่ายังไงเราก็สุ่มอยู่แล้วหน้านี้ ชิวๆทั้ง ไอ ดี ผมทั้ง ไอ ดี เซนอยู่แล้ว มาเดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหากันตัวละครสายเต่าที่ควรมีติด ไอ ดี ไว้นะ อ่ะเปิดมาตัวแรกเลยเป็นทางด้านของป้าเลสึ ป้าเลสึเนี่ยสรรพคุณเนี่ยถือว่าดีกว่าตัวละคร ยู อาร์ บางตัวอีกนะ โอเค มาดูการ rune แดงนะ แนะนำเลยให้หา rune แดงของป้าให้ครบ หก เม็ดนะ เนื่องจาก rune แดงครบ หก เม็ดปุ๊บ skill Fury จะเพิ่ม ผล fury อีกหนึ่งร้อยห้าสิบแต้ม ปกติจะฟื้นฟู fury หนึ่งร้อยแต้ม ถ้าเรามี rune แดงครบหกเม็ดจะเพิ่มเป็นสองร้อยห้าสิบแต้ม อ่านี่ถือว่าดีมากๆ ไว้ไต่หอไว้อะไรเนี่ย อ่า เป็นตัวสามัญที่ควรมีติด ไอ ดี ไว้อยู่แล้วนะ ตัวเนี้ยใครเล่นมานานๆ ใครเล่นมาสักพักใหญ่ๆเนี่ย ควรจะรู้แล้วว่าตัวเนี้ยควรมีนะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ ulti เนี่ย หลังจากใช้เสร็จใช่ไหมจะฟื้นฟู อันนี้แบบปลุกตื่นนะ ulti ปลุกตื่น heal เพิ่ม fury แล้วก็เพิ่มความเร็วในการฟื้นฟู fury ให้กับทีมเรานะ อันนี้ถือว่าค่อนข้างดีมาก ต่อไปจะเป็น passive ของป้าแกนะ ก็คือเมื่อป้าได้สื่อตายเนี่ย แถวหลังเราจะได้อัตรา damage กับอัตราลด damage เพิ่มขึ้นนะ ถือว่าค่อนข้าง โอ พี มาก แล้วก็เมื่อป้าได้สื่อเนี่ยอยู่บนสนามเนี่ย อัตราฟื้นฟู fury ของตัวละครชายฝ่ายศัตรูเนี่ยลดลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ครบครันทุกอย่างจริงๆนะสำหรับป้าได้สื่อ ส่วนโซที่แนะนำนะ ถ้าเวลากรณีไต่หอเนี่ย โซเนี่ยแนะนำเป็นโซชูล่า ส่วนโซล่างเนี่ยกรณีเอ่อหลายๆกรณีอ่ะเออแนะนำเป็นโซกันจูนะ ก็คือตายเสร็จปุ๊บแถวหลังคู่ต่อสู้จะโดนลด damage ไปอีก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะมา combo กับ passive ของเรา ป้าได้สื่อตายปุ๊บแถวหลังเราถึกขึ้นแถวหลังคู่ต่อสู้ damage เบาลงประมาณนี้ โอเค มาตัวถัดไปจะเป็นทางด้านของเนมฮาโลวีนนะอ่า rune แดงอะไรยังไม่มานะ จุดเด่นของเนมฮาโลวีนนะ ulti เนี่ยหลังจากปลุกตื่นเนี่ยมันระเบิด damage ค่อนข้างแรงมากๆนะ ระเบิดเนี่ยแรงมากๆนะเนี่ยพันธะแม่มดเนี่ยอันนี้ถือว่าแรงมากๆ skill เนี่ยต่อไปอีกอันนึงที่ดีๆของมันเลยก็คือนี่ passive อ่าเดี๋ยวนะเริ่มเกมจะได้รับวิญญาณสองชั้นทุกครั้งเมื่อตัวละครฝ่ายเราใกล้ตายมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้วิญญาณทำงาน หลังวิญญาณทำงานจะลดลงหนึ่งขั้นอ่ะเดี๋ยวนะขอดูวิญญาณก่อนนี่วิญญาณหลังจากทำงานจะฟื้นฟู เอช พี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดให้กับ unit ที่ใกล้ตายสูงสุดซ้อนทับได้สองชั้น มันก็คือ passive ที่กันตายทีมเราได้สองตัวละครในหนึ่ง turn ประมาณนั้น หลังจากการตายเสร็จปุ๊บก็จะฟื้นฟู เอช พี ให้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่านี่คือข้อดีของเนมฮาโลวีนนะ หลักๆเลยเนี่ยอาวุธเนี่ยไม่จำเป็นต้องปลุกตื่นก็ได้นะ อันนี้อาวุธเนี่ยไม่จำเป็นต้องปลุกตื่นก็ได้ แต่ว่าขั้นต่ำเลยควรจะสี่ดาว ถ้าใครจะเล่น อ่ะประมาณนี้ ส่วนโซที่แนะนำเนี่ยเอาเป็นโซใส่เป็นโซ เอช พี อะไรก็ได้ อันนี้แล้วแต่เลยแล้วแต่ แล้วแต่ตามตามคนจะมีนะ แต่ว่า basic เลยอ่ะก็เนี่ยจะเป็นโซแมวเนี่ยแหละ ถือว่า basic สุดละ โอเค ตัวละครถัดไปเป็นชิรายุกินะ เป็นตัวละครแท้ง ผมว่าน่าจะเก่งแท้งดีที่สุดในเกมณปัจจุบันเลย เบียคุยะใหม่เนี่ยต่อให้เข้ามาเนี่ยผมว่ามันไม่มีทางแท้งได้เท่ากับชิรา เนื่องจากชิราเนี่ยมันเกิดมาเพื่อแท้งโดยเฉพาะ อย่างของเบียคุยะเนี่ยมันยังมีตัด heal มีฟื้นฟู เอช พี แต่ว่าตัวนี้ก็คือแท้งแบบแท้งโคตรพ่อโคตรแม่แท้งอ่ะต้องบอกประมาณนี้ rune แดงยังไม่ยัง rune แดงตัวนี้ยังไม่มานะ โอเคก็เดี๋ยวต้องรอต่อไปเอาจริงๆมันควรจะเพิ่มมาด้วยนะ rune แดงเนี่ย อ่ะมาต่อไป ulti นะอ่าเอาแบบ ulti อย่างเดียวพอนะ ulti สร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมดนะ แล้วก็ทำให้ศัตรูติด frost แล้วก็มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายติดแช่แข็งอ่ะถือว่าเป็น ulti ที่ค่อนข้างโอเคมาก แล้วก็เอ่อเดี๋ยวนะ skill ครั้งนี้ทุกการโจมตีใหม่หนึ่ง unit ติดแช่แข็งฟื้นฟู เอช พี อ๋อ ถ้าสมมติ ulti ทำให้ศัตรูติดแช่แข็งได้จะฟื้นฟู เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ fury หนึ่งร้อยแต้ม ใช่ไหมวะ ผมน่าจะอ่านถูกใช่ไหม skill ครั้งนี้ทุกการที่ทำให้เป้าหมายหนึ่ง unit ติดแช่แข็ง โอเคถูกละ อ่า ประมาณนี้แล้วก็สถานะ frost นะลดอัตรา damage ของคู่ต่อสู้ เมื่อสิ้นสุดแต่ละรอบจะได้รับ damage เท่ากับ หกเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี อ่า ประมาณนี้ยิ่ง เอช พี เยอะ damage ก็จะยิ่งมาด้วยนะสำหรับ skill ulti โอเค ต่อไปจะเป็น passive ที่ค่อนข้างโกงมากๆนะ ก็คือชิรายุกิเนี่ย เมื่อถูกโจมตีเนี่ย มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่โดน damage นะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่โดน damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่หนึ่งในสี่เลยนะ ถือว่าเยอะมากๆ แล้วก็รวมกับตัวละครมันเป็นตัวละครสายแท้ง ก็ถือว่ายิ่งถึกเข้าไปใหญ่เลย อัตราลด damage เพิ่มขึ้น สิบแปดจุด อ่า สิบห้าจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ แล้วก็เอฟเฟกต์อื่นๆนี่มัน อ่า เป็นส่วนมากจะเป็นแช่แข็งอะไรประมาณนี้นะ ขออ่านแบบเอาคร่าวๆแล้วกัน ส่วน soul ที่ผมแนะนำแล้วที่ผมยังที่ผมใส่อยู่เนี่ยจะเป็น soul สายแท้งสายบล็อกเลยนะ full block เลย ก็คือนี่เพิ่มอัตราบล็อก แล้วก็อันนี้เมื่อ เอช พี มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราบล็อกเข้าไปอีกนะ ถือว่า โอ พี มาก แล้วก็ เพื่อนเนี่ย อ่าบล็อกยังไม่จุใจแล้วก็ยังมีอันนี้อีกนะ มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่โดน damage เพราะฉะนั้นแล้วบางกรณีที่แบบเราไปทีม arena หรืออะไรอย่างเงี้ย ตัว damage เราอาจจะตายทั้งทีม แต่ว่าเหลือชิรายุกิเป็นตัวสุดท้ายก็ได้นะอันเนี้ย บางทีแบบมันเป็นแบบเนี้ยค่อนข้างบ่อยมาก ถือว่าเป็นตัวแท้งที่แบบ แท้งเกิดมาแท้งจ๋าๆเลย มาเดี๋ยวเราดูอัตราบล็อกกันนิดนึง อ่ะ อัตราบล็อกเนี่ย ตอนนี้อัตราบล็อกอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มันน่าจะยังไม่รวมกับนี้นะ อันเนี้ยก็คือเพิ่มอีก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นประมาณร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์อัตราบล็อก แต่ว่าเกมเนี้ยยังไงมันก็ยังมีพวกเจาะบล็อกอะไรพวกนี้อยู่นะ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะบล็อกตลอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น ความแกร่งบล็อกเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อืม ก็ถือว่าโอเค อันนี้ อันนี้มันน่าจะรวมๆไปแล้วนะ เนี่ยแหละ status คร่าวๆประมาณนี้แหละนะ ของชิรายุกิเลือดสองล้าน โอเค มา ต่อไป อ่า ตัวละครอุนคิโอล่า เอาจริงๆนะปัจจุบันเนี่ยก็ส่วนมากเขาจะเปลี่ยนเป็นชิรายุกิกันแล้ว แต่ว่าสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าคนที่ไม่มีชิรายุกิก็เอาอุนคิโอล่าไปก่อน อ่ะ ลืมบอกไปว่าชิรายุกิเนี่ยเป็นตัวละครหอเต่าดำที่มีไอเนี่ยเอฟเฟกต์เปิดหออ่ะ ขอเรียกว่าเป็นการเปิดหอแล้วกันนะ นี่นี่จะเป็นการเปิดหออันนี้ก็คือแต่ละรอบ อ่า เดี๋ยวไม่ใช่แต่ละรอบ ทุกครั้งที่ฝ่ายเราได้รับ damage เนี่ยจะได้ heal สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะนี้ ก็คืออุนคิโอล่ากับชิรายุกิเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งคู่ กรณีที่เรามีแค่อุนคิโอล่าเราก็ใช้อุนคิโอล่าไปก่อน แล้วก็ถ้าเซิร์ฟเราชิรายุกิเข้าเราก็เปลี่ยนจากอุนคิโอล่ามาเป็นชิรายุกิแทน เพราะว่าเอ่อชิรายุกิเนี่ยมันก็เหมือนเป็นร่างพัฒนาของอุนคิโอล่าอีกทีหนึ่งนะ ก็สำหรับอุนคิโอล่าเนี่ยก็ควร เอาจริงมันถ้าใครเล่นมาตั้งแต่แรกอ่ะอุนคิโอล่าเนี่ยยังไงก็มีติด ไอ ดี ไว้อยู่ละ แล้วก็ตอนหลังเราก็มาเปลี่ยนเป็นชิรายุกิประมาณนั้น ส่วนอ่า ulti เนี่ย ulti สร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมดแล้วก็ขโมย def สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เมื่อฝ่ายศัตรูเดี๋ยวเมื่อฝ่ายตนเดี๋ยวนะหากฝ่ายตนไป เมื่อทีมเราเหลือเพียงแค่อุนเคียวล่าคนเดียวเนี่ยจะขโมย def สี่สิบเปอร์เซ็นต์จาก สิบเปอร์เซ็นต์กลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ damage ของมันเนี่ยจะเสริม def เข้าไปอีกนะประมาณนี้คร่าวๆส่วน passive ก็คือเอ่อทีมเรามันจะได้อัตราลด damage เพิ่มขึ้นตามตัวละครสายเต่านะอ่าประมาณนี้คร่าวๆแล้วกันนะส่วนโซที่แนะนำนะอันเนี้ยก็เอ่อเนื่องจากมันเป็นตัวละครสายทักษะเพราะฉะนั้นแล้วโซเนี่ยแนะนำเป็นโซแมวก็ได้หรือใครอยากเล่นเป็นสายโซบล็อกก็ได้นะแต่ว่านี่ผมยังไม่ได้ใส่โซนะเพราะว่าโซไม่พอตอนเนี้ยสลับไปสลับมาอยู่นั่นแหละโอเคมาตัวถัดไป ที่เห็นหลายๆคนเล่นด้วยก็จะเป็นทางด้านของเอ่ออิโนเอะเอาจริงพวกเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องเล่นแบบทีมหลัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นว่าตัวละครพวกเนี้ยมันเป็นตัวละครที่ควรทำหนึ่งในสี่สิบสองตัว เป็นไรวะ จะจามก็ไม่จาม มันเป็นตัวละครที่ควรทำหนึ่งในสี่สิบสองตัวไว้ทำกิจกรรมอ่าชิง ไออีเวนต์ชิงทั่วโลกอ่ะเออที่ต้องใช้เจ็ดทีมประมาณนั้นนะก็ถ้าเป็นกรณีทีมหลักเราก็เลือกปั้นเอาเองแล้วกันมาตัวละครอินุเอะนะ rune แดงยังไม่มา skill ulti นะก็คือ heal ทั้งทีมแบบโคตรเวอร์ heal ทีแบบเกินครึ่งหลอดอ่ะจริงๆ heal แบบ heal หนักมากแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดก็คือเพิ่มอัตราลด damage ใช่ไหมอืม มีนะเดี๋ยวนะและฟื้นฟู เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุด อ่ามีมนุษย์หิมะทุกๆหนึ่งตัวฟื้นฟู เอช พี เดี๋ยวเพิ่มเพิ่มอัตรา damage อ่านี่เพิ่มอัตราลด damage สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณนี้ ต่อไปจะเป็น passive นะ passive ก็คือเริ่มมาปุ๊บจะมี อ่า stack มนุษย์หิมะสองตัว มนุษย์หิมะทุกๆหนึ่งตัวจะอ่าจะลดจะลดเอฟเฟกต์ อ่าจะลดเขาเรียกอะไรลด hit effect ของ ของตัวมันเองอ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เมื่อ unit ฝ่ายเรามี เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะใช้มนุษย์หิมะหนึ่งตัว มนุษย์หิมะนี่ก็คือฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ เอช พี อ่าเท่ากับเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดของ อิโนเอะเพิ่มอัตราลด damage สิบเปอร์เซ็นต์โอเคประมาณนั้นมันก็คล้ายๆกับการตายของเนมฮาโลวีนคล้ายๆกันเลย ประมาณใกล้ๆเคียงกันเอาจริงๆน่าจะประมาณนั้นแหละสามารถใช้แทนกันได้กรณีที่ใครมีแค่ตัวใดตัวหนึ่งนะสำหรับสองตัวนี้ นี่ เลือกใช้กันเอาเองแล้วกันนะ มาตัวถัดไป อ่าโคมามูระน่าจะมีกันอยู่แล้วนะไม่จำเป็นหรอก อ่าบาราการเอาสองดาวติดไว้อ่าอิคาคุทำรอยัลพาสก็ได้กันอยู่แล้ว อ่าซุนซุยก็สองดาวสวยพวกนี้ก็ กระปิดกระปอยไอเซนก็สองดาวติด ไอ ดี ไว้หรือถ้าใครอยากปั้นก็สามารถปั้นได้โอเคพวกเนี้ยกระปิดกระปอยพวกนี้จะมีกันหมดแล้วอ่ะมาต่อไปก็มาถึงคราวของตัวละครเบียคุยะว่าควรมีไว้หรือเปล่านะส่วนตัวนะตัวละครเนี่ยผมว่ามัน การใช้งานมันค่อนข้างยากมันต้องใช้คู่กับทีม DoT มันต้องใช้มันเป็นตัวละคร อ่าถือซะว่ามันเป็นตัวละครแท้งสาย DoT ละกันนะอ่ะประมาณนี้ดีกว่ามันจะไม่ใช่แท้งสายธรรมชาติที่แบบไปได้ทุกทุกทีมเหมือนกับชิรายุกิแต่ว่ามันจะเป็นตัวละครแท้งสาย DoT ที่จะไปกับทีม DoT อย่างพวกเนลคิสอ่าอย่างเนลม้า อ่าซุยฟง มีอะไรอีกอะ เนลมาซุยฟงบาอ่าไม่ใช่บากันอ่าสตาร์กอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นตัวละครตัวแท้งที่ควรจะไปคู่กับทีมสาย dot สายเลือดไหล เพราะว่าตัวละครมันเองอ่ะมีอ่า skill ที่จะดูดเลือด จะดูดเลือด ศัตรูที่ติดเลือดไหลอ่ะประมาณนี้ ในคร่าวๆนะ ถามถึง <laughs> ความควรมีไหมอันนี้ เป็นหนึ่งใน สี่สิบสอง ตัวละครที่ควรทำ อ่ะต้องบอกอย่างนี้เป็นหนึ่งใน สี่สิบสอง ตัวละครที่ควรทำแต่กรณีในความคิดของผมนะ ถ้าผมได้มาเนี่ย ผมว่าอาจจะไม่ได้เอาลงทีมหลัก อ่ะต้องบอกอย่างนี้เลยบอกตามตรงเลยก็คือ ผมอาจจะไม่ได้เอามันลงทีมหลักหรืออาจจะมีลงบ้างนิดๆหน่อยๆสลับสลับแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ความอยากแล้วกันนะ แต่ว่า ถ้าให้เลือกระหว่างชิรายุกิกับตัวเนี้ย ผมว่าชิรายุกิเก่งกว่า ตัวเนี้ยผมว่าน่าจะเป็น tier แค่ระดับ meta อ่าน่าจะเป็นแค่ tier ระดับ meta ชิรายุกิอยู่ระดับ god tier ประมาณนี้ ก็เลือกปั้นกันเอาเองแล้วกัน แต่ว่าต้องดูตอนอัพสุดด้วยนะว่าเลือดอะไรพวกนี้มันจะเยอะขนาดไหน เพราะ stat เนี่ยมันสูงกว่าตัว เอ่อเอาจริงเนี่ยมันสูงกว่าโคกะเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก แต่โคกะมันจะเป็นกึ่งอ่าเป็น tank tank fighter อ่ะโคกะจะเป็น fighter ประมาณนั้นมากกว่า มันไม่ใช่แท้งจ๋า โอเคก็ ความควรมีนะก็เป็นหนึ่งใน สี่สิบสอง ตัวที่ควรจะทำแต่ว่าไม่ติดทีมหลัก อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะ เอาไปวิเคราะห์กันเองแล้วกันว่าจะเอาไม่เอา มาตัวละครถัดไปจะเป็นคุจิกิโคกะนะ ตัวละครนี้อ่าเดี๋ยวผมนะ ผมลืม skill มันว่ะ อ่าสร้างความเสียหายเดี่ยวดูด เอช พี เท่ากับ แปดเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์โอเค ต่อไป ulti อ่าสร้างความเสียหายเส้นตรง สร้าง damage ใส่ เท่ากับอ่าสร้างสร้าง damage เพิ่มเติม แปดเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุด สูงสุดไม่เกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะของ อ๋ออ่าทุก สิบเปอร์เซ็นต์ที่ เอช พี ตัวเองลดไปทำให้ skill แรงขึ้น โอเค ประมาณนี้อ่าแล้วก็เพิ่ม Attack เพิ่มอะไรพวกนี้บลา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 จะมาตาม เดี๋ยวมันต้องรอตอนเล่นจริงๆนะ โอกาส เอช พี ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์อัตราลด damage fury เพิ่มขึ้นเมื่อ เอช พี ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ความเร็วขึ้น อ๋อ โอเคถืออ่ะอ่านคร่าวๆเนี่ย ถือว่าเป็นอันหนึ่งใน สี่สิบสอง ตัวที่ควรจะทำแต่ว่าไม่ติดทีมหลัก อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะ มัน มัน มันเหมือนเป็ดอ่ะ มันไปไม่สุดสักทางอ่ะ จะ damage ก็ damage ไม่สุด จะ tank ก็ tank ไม่สุดนะ มันจะเป็นกึ่งกึ่ง fighter ก็คือเอาเป็นตัว อ่า เป็นตัว damage ที่สามารถยืนหน้าได้ ประมาณนั้นแล้วกันนะ ก็เป็นหนึ่งในสี่สิบสองตัวที่ควรทำ มาเดี๋ยวมาสรุปกัน ตัวที่ควรมีติด ไอ ดี ไว้ อ่ะ เอาเป็นว่าหนึ่งในสี่สิบสองตัวละครที่ควรจะมีไว้แล้วกันนะ หนึ่ง นี่ป้ายสื่อหนึ่งเนมฮาโลวีนสองชิรายุกิสามอุนคิโอร่าสี่อิโนเอะห้า แล้วก็เบียคุยะ หก อ่าโคกะเจ็ดเอาจริงโคมามุระก็สามารถทำได้ โคมามูระสามารถทำได้ เนื่องจากตัวละครมัน แท้งค่อนข้างดี ดี ดีระดับหนึ่งเลย ส่วนพวกตัวละคร ยู อาร์ อื่นๆเนี่ย อย่างชุนซุยอย่างเงี้ย ถามว่ามันเก่งไหม มันก็ มันก็พอได้ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นตัวละครเก่า stat skill อะไรพวกเนี้ยมันอาจจะไม่ติด meta ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นแล้วผมว่ามันไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ ส่วน อ่า ไอเซนร่างนี้นะ มันก็สามารถทำได้ เอาจริงอ่ะเป็นหนึ่งในสี่สิบสองตัวที่ทำได้เหมือนกันนะ เพราะว่าตัวละครมันเนี่ยเริ่มมาปุ๊บสร้างโล่ให้กับที อ่า เดี๋ยวนะ ถ้าจะไม่ผิดสร้างโล่ อืม อ่ะ เมื่อไอเซนยืนคู่กับยานเต่าตัวอื่นเนี่ย damage ทีมเราทั้งหมดลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่าค่อนข้างดีมาก แล้วก็แถวหลังเนี่ยได้โล่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของไอเซนต่อเนื่อง สอง รอบ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งใน สี่สิบสอง ตัวละครที่ควรทำแล้วกันนะ แต่ว่าไม่ติดทีมหลัก อ่ะ เหมือนกันประมาณนี้ โอเค วันนี้น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ตอนกิจกรรม เอ่อ เบียร์คุยะเลยแล้วกันว่าจะ สุดขนาดไหนนะ ตอนนี้หยกของผมมีอยู่ หกหมื่น ของเซนมีอยู่ประมาณ แปดหมื่น นะ ก็นั่นแหละ อาจจะจัดกันหมดเลยก็ได้นะ โอเค ก็ใครดูมาถึงตอนนี้นะ ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม